สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีจัดเซตสวยๆนะครับ มาให้นะครับ ราคาถูกๆรวมส่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ เซตบอนสีราคารวมส่งเลยนะครับ วันนี้ จัดให้ถูกๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เก็บมีเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก ยี่สิบบาทนะครับ วันนี้ มีแค่สี่เซตนะครับ ทุกท่านครับ นี่ มีนิดเดียวนะครับ คัดมา <laughs> คัดมามีแค่สี่เซตนะครับอ่ะเรามาเริ่ม เซตแรกกันเลยนะครับ ทุกท่านครับ เซตที่หนึ่งนะครับ นี่ เซตที่หนึ่งก็ประกอบไปด้วย คุณหญิงนะครับ คุณหญิง นี่ครับ คุณหญิงต้นสวยๆเลยนะครับ คุณหญิง มี ศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองนี่มีสองต้นนะครับ อีกต้นหนึ่ง เป็นสีเขียวนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ศิลาหุ้มทองมีสองต้นนะครับ นี่ แล้วก็ ยอดมงกุฎครับ ยอดมงกุฎด่างนะครับ นี่ ยอดมงกุฎด่างอยู่ในเซตที่หนึ่งนะครับ เซตที่หนึ่ง มีสี่ต้น แล้วก็ต่อไปเป็น เท้ารำไพนะครับ เท้ารำไพสีแดงๆเลยนะครับ นี่ ต้นใหญ่ๆ เซตที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งนะครับ นี่เซตที่หนึ่งนะครับ แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สี่ต้น คุ้มนะ อือหือคุ้มสี่ต้นไม่ถึงสองร้อยอ่ะ <laughs> นี่ครับจัดให้เลยเซตที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเซตที่สองครับเซตที่สองเซตที่สองก็จะมี นี่เท้ารำไพนะครับอู้ลากทะลุกระถาง เท้ารำไพแดงๆเลยนะครับ นี่ เท้ารำไพแดงแล้วก็ ชายชนนะครับเซตที่สองชายชนนะครับ นี่ ชายชน ป้ายแดงแล้ว ป้ายแดงนิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> แล้วก็ศิลาหุ้มทองนะครับ ดูหน้านี้ นี่ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูเลยนะครับ นี่ สวยด้วยนะครับศิลาหุ้มทองหน้านี้นะครับ สวยนะครับ โอ้ แล้วก็ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้เมล็ดสีชมพูนะครับ ดูครับ เปรอะจุดเปรอะเลยนะครับ เซตนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท รวมส่งเหมือนกันนะครับ โอ้โหสี่ต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คุ้ม นี่เป็นชุดสุดคุ้มเลยนะครับ ชุด Happy Meal <laughs> อันนั้นมันแมคโดนัลล์นะครับ Happy Meal อ่ะอันนี้บอนสีอ่ะอันนี้เซตที่สอง ต่อไปเป็นเซตที่สามนะครับเซตที่สามก็ประกอบไปด้วย ชมพูทวีปนะครับโอ้โหป้ายแดงๆสวยๆเลยหลอดใหม่มาแล้ว นี่จ้ะ แล้วก็ลูกไม้นะครับ นี่ลูกไม้สีชมพู เปลอะๆเลยนะครับเนี่ยเอาไปรอเอาไปเลี้ยงตั้งแม่แล้วรอเกสรเอามาผสมนี่น่าจะได้ตัวแปลกๆนะครับสวยๆแล้วก็ เท้าลำไพเท้าลำไพแดงสวยๆเลยนะครับ เท้าลำไพแดง แดงมากสวยมากนะครับ แล้วก็ต้นที่สี่ครับเป็นศิลาหุ้มทองนี่มีสองต้น แล้วดูต้นนี้นี่ด่างเหลืองมาแล้วนะครับนี่ นี่มีสองต้นอยู่ในกระถางเอาไปแยกเอานะครับทั้งศิลาหุ้มทองเขียวแล้วก็ศิลาหุ้มทอง แดงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งเช่นเคยนะครับกับ เซตที่สามนะครับนี่เซตที่สาม ต่อไปเป็นเซตที่สี่นะครับเซตที่สี่ก็จะมี คุณหญิงนะครับคุณหญิงนี่มีสองต้นเลยนะครับนี่ สองต้นอยู่ในนี้นะครับ น่าจะเป็นหัว แล้วมันแตกหน่อมาแบบนี้นะครับก็ท่านก็ไปแยกเอานะครับ นี่ครับคุณหญิง แล้วก็ชมพูทวีปนะครับชมพูทวีป นี่สวยๆเลยชมพูทวีป ชมพูทวีปนี่มีความหลังกับผมนะครับ ผมไปแย่งเอฟ โอ้โหตอนนั้นผมไปแย่งเอฟสวนบอนสีพิพัฒน์พงศ์นะครับ ตอนบอนสีที่กำลังแพงๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกท่าน <laughs> ผมก็เป็นบ้าเป็นหลังโอ้โหมือหงิกเลยนะครับกด F รับรับรับโอ้โหรัวๆเลย <laughs> ก็ได้มาหนึ่งต้นนะครับก็ต้นแม่ก็ยังอยู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นรวยล้นฟ้านะครับนี่รวยล้นฟ้า นี่รวยล้นฟ้านะครับมาแล้วกัดสีแดงมาแล้วนะครับกระดูก เขียวนะครับเดี๋ยวเลี้ยงไปแก่ๆกระดูกเขาจะกลายเป็น เขาจะกลายเป็นสีอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้เดี๋ยวมีต้นแม่ให้ดูเดี๋ยวมีต้นแม่ให้ดู นี่ครับรวยล้นฟ้าแล้วก็ ต้นที่สี่เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับนี่ เซตที่สี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่ง โอ้โหผมว่าคุ้มอ่ะ <laughs> นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ก็แบ่งปันกันไปนะครับเนาะแบ่งปันกันไปมีแค่สี่เซตนะครับ เนี่ยผมมีแค่เนี้ยสี่เซตอะ ลองก่อนลองก่อนสี่เซตไม่ใช่ไรหรอกถ้ามันขายหมดนี่เดี๋ยวมันจะแพ็คไม่ทันนี่ <laughs> ยังกะยังกะขายดีขายดีนะเบิร์ด <laughs> อ่านะนะครับเนาะก็เวลาคนมันมีน้อย ก็มีแค่สี่เซตใครที่ไม่ทันก็ขออภัยแล้วกันนะครับอ่าใครเห็นคลิปนี้นะครับก็กดรับไปเลยนะครับช่องทางติดต่อจะอยู่ตรงนี้นี่มุมซ้ายนะครับมุมซ้ายของจอนะครับทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับติดต่อเบิดชัยมาได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดู ต้นแม่ ต้นแม่เอ่อ รวยล้นฟ้านะครับต้นแม่รวยล้นฟ้า ผมก็มีเยอะนะรวยล้นฟ้าถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวก็ค่อยทักมาทีหลังนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับต้นแม่ของรวยล้นฟ้า เนี่ยเนี่ยเห็นไหมโตมากระดูกเขาจะกลายเป็นสีขาวนะครับ นี่นี่ตอนแรกกระดูกเขียวเห็นไหม พอเราเลี้ยงโตๆนะครับโอ้โหสีแดงกระดูกขาวนะครับเนี่ยรวยล้นฟ้า ก็ถ้าใครอยากได้ก็นอกรอบก็ได้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่เนาะอ่า วันนี้ก็แค่นี้แหละนะครับ มีแค่สี่เซตนะครับเนาะสี่เซต สวยๆถูกๆเลยนะครับเอาไปเลี้ยงกันนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับชอบเซตไหนก็แคปหน้าจอทักหาเบิดชัยได้เลยนะครับ เอาละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ